สวัสดีค่ะติ๋วสาวบ้านนาค่ะกินข้าวกันค่ะ ก็มาตั้งแต่ วันนี้ นึ่งขา
อืมค่า ค่าซื้อมาบ่
เอามาจากบ้าน
อืมพี่น้อง
อยู่เฮือนแม่เด้ข้างเฮือนเด้ งามๆเลย
อืม
อร่อย
ครับ ปลาตองมาปลาตองซื้อมา
ตรงซื้อมา จากบ้าน อันนี้ก็คือดอกแครที่บ้านเรา
อืมอายะ
มันแซ่บไปดอกแครฮะ
หวานขายดีลูกค้ามาถาม
เดี๋ยวที่ใส่ฝุ่น
เขาจองแล้ว
มีการจองเนี่ย
อืม อ๋อมืออื่นก็บ่ายอีกแล้วเด้ออืม ลูกค้าหนาวเก่าแล้วเพื่อน
พรีออเดอร์ พรีออเดอร์ มันหวานนะคะดอกแครบ้านเราเป็นแบบนี้เป็นธรรมชาติ
ใส่ปุ๋ยชีวภาพ
จะได้ปลูกเพิ่มบ่
แม่ปลูกแล้วมันพวงออกไปเจ้าไปแจ้เราหันบ่ฮดอ่ะ
มันบอกมีเม็ด
ว่าคือบ่ฮดเบียร์
ก็ได้ไหม
จะบอกว่าก็ไม่เห็นมันตายแดดตาย
อืม
เนาะ
แม่ปลูกอันนั้นเด้เขาเห็นเนาะแม่ปลูกพวกอัน
มันฮ้อนได้จน
ฝนฝนตกแล้วบ่ค่อยฝนหด
อันนั้นน่ะ
ในหลังคา
ผักติ้วน่ะแม่เอากกผักติ้วมาปลูกอยู่หั่น
อืม
มันยัง
แม่เราปลูกยานางหลังอันแท้งน้ำน่ะ
อืม
หลังอัน
เป็นบ่
ปั๊มน้ำน่ะ ขอ
ยังบ่ตายอยู่มัน
หดมาแหน่
อืมอืม
หัก เลยเหี่ยว
ต้องเลือกดูนะปลาตองมันมีกลางมันก็ เคี้ยวเลยดีอย่างนี้อ่ะ
เรากินปลากิน
อ่ะ <laughs> กินปลานี่เด้กินพื้นท้องมันนี่
อ๋อแค่ว่าหนึ่งกินหรอต้มกินหรอ
อันนี้พื้นท้องมันอันนี้กินโลด
ให้พ่อมาต้มกินหรอ
นี่พื้นท้องมันอันนี้ก็ได้
อ๋อ
กินพื้นท้องมันนี่บ่กลางดอก
พื้นท้องมันแหละ
อืมกับบ่กลางกินโลดมาให้อยาก ปลานี่มันอยากคาวเนาะ
ทำนี่ละเออบ่เสือมังน้าเลย
ฮะ
เสือมังกันบ่มักเสือมังน้า
มันบ่เปรี้ยว
อืมหวานนะ
มันพันพันนี่มันพันขาวนี่มันเป็นพันหนึ่งโดยตรง
อ๋อมันผ่านหนึ่ง
อืมผู้ทางด้านแบบนี้
ไม่เงียบเหงาเมื่อบ้าน
ทำเงียบๆแบบ มันมีเผื่อจมห้องฟัง
น่าเนาะแต่นั่งมุมเราว่า
แล้วทำไมนอนข้างล่างอะเลยที่ห้องบ่อนอันที่ แม่ว่าว่าอันเขาจะมานอนข้างล่าง
ว่ากันห้องแล้วบ่
ซื้ออัน ซื้ออัน
เย็บซ้ำ
คล้ายๆผักบอ คล้ายๆพาพาเต็นท์อ่ะนะพาที่แบบพังคือเวทีเจ้าน่ะ
อืม อืมอืมโอ้ประมาณ
เหมือนแม่ม่านมันพาแบบนี้แต่มันเป็นผ้านะเขาเอาผ้านี้เอานะ
อืม อืมอืมเอาเอาเอาผ้ากันเป็นห้อง
อืม ก็แบบทำบอลนะงานเป็นเรียกเป็นงานอย่างนี้เก็บออกมันมันมีบอลนั่งบอลซัก
กลางแล้วสบายใกล้ห้องน้ำ
ลูกเจ้าก็ว้าวุ่นอยู่ตรงนั้น แล่นเขาแล่นออก มุ้งเต็นท์อ่ะจนจะพัง
อืม
ที่สุดอ่ะ
ตื่นเต้นเนาะ
สลบอ่ะเมื่อเมื่อห้อยมุกสลบสองมือสามมือ เมื่อย เมื่อยจะอ่อนแอ
หน่อไม้อะไร อยากขายหกถุงนี่เหรอ
มามามาต้มก็ได้ขายได้มั้ย
ต้มไม่ขาย
อันนี้จะเอาไปขายอีก
อืม นี่มาเมื่อหกถุง มาต้มสองน้ำ ก็ได้มาต้มมากินล่ะ แล้วไม่ไม่เอาเอามาขายอ่ะเราจะลงไปเบิด เบิดหม้อหนึ่งละ เบิดเสย พักเดียว
เมื่อน่ะตายหน่อไม้บ่อึดแต่เมื่อน่ะตายฝนก็ตก
ลงละเศร้าบาท
ไม่ไหวไม่ไหวไปหาทำธุรกิจหาหน่อไม้
ถ้ากวดอยากไปอันคือเรื่องอยากไปเฮ็ดขายอัน
มันคือต้ม ไม้มันบอกเออหรอกมันคือต้มมันไปยาก
อืมบ่แซ่บเนาะติต้องใส่ฟิตไว้เนาะ
ต้องมาให้มัน
อืม
เอาละบ้านมา
อืม
มากินข้าว เฮ้ย
หาหลานนั่นมา
ไปที่ตลาดน้ำน้ำมันนั่นมันก็ตับเขาตับหายอย่างไปมาอีกเลย
นึ่งผัก อืม นึ่งผักมาแม่กับนึ่งปลา อาหารง่ายๆมื้อนี้ เด้
นั่นนั่นนั่น
อ่าหายลูกอีกแล้ว
จะนอนปุ๊บเหน็บยากนะ
เออ
เนี่ย
นาน
เนี่ย
อ้วนมาเห็นไหมอ้วนมา
เป็นตัวเรียบนะ
อ้วนเห็นอ้วน อ้วนมาเห็นไหมมาเรียกอ้วนมา
แบบยากนะ อ้วน
จะกินมาแต่ตลาดมันก็เกิด
กินก็ปิ่งซับคือปิ่งซับให้มากับจะแบ่งมากินข้าวคนกินน้ำมากินน้ำ
อ๋อ เดี๋ยวกินหนึ่งปลาก็ค่อย
เออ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 
ก็ฟื้นไปเลยไปบ้านเจ้านั่นเลยอ้วนนะ
อืม
มันโยมเจ้าได้ยัง
เดี๋ยวมันดักออกถนนเดี๋ยวมัน
มากินหนึ่งผ่านก็ค่อยนะ
แล่นไปแล่นมา
แต่ไม่อยู่รุ่นนะ
ก็ค่อยกินผ่าน
มันเหนื่อยแล้วมันไปนอนนำเลย มันอย่างหูจ้าหูน้ำ
อืม
อยากไปหามันเหนื่อยก่อน
จะนำไปเลี้ยงตัวเลยเดี๋ยวนี้
เนี่ย
อ๋อ
มันเหนื่อยซะก่อนมันยังไม่รู้เรื่อง
โอ้ยอันนี้ก็รู้เรื่องคือบ้านเลยเดี๋ยวนี้เอาไปสำนีบ่มจะลืม
มันไม่ลืมหรอก
เอาไปทางไม้ไหม
ต้องมัดไว้มาหันมันไปไล่ไกล
มันไม่ลืม
เอ๊ะข้อเปล่า
ไล่เก
พอได้ครอบมันแล้ว
เอาตัวไปเอ๊ะข้อเอ๊ะนั่นเลยอันมันกับบแล่นมาพี่โส
อะไรไปได้แม่นอย่างนั้น
ไม่อยู่หรอก มันอยู่บอกไป
โอ้ย
ถ้าบอกมันไปนอนน้ำ
แล้วพอท่าน
ว่าเขาอยากมันเก่งหลายตัวนะ อยากไปบุกไกลเอาแหละ
เอออีหลี
โอ้ยจะอย่าเอามันไปเข้าแก๊บกับบักโซกเด็ดขาด
รู้หรือเปล่า
อย่าไป
เราบอกไว้ก่อน
อืม
ฉันอยากไม่เป็นไรงัวน้อยเขาขังๆเฮือน
เจ้าเป็นห่วงคัก
อืม
อันงัวน้อยแต่แต่แต่เตเมไม่ไปกูก็ยังอัน
เออจะอย่าเอามัน นี่นี่บักโซกนี่ตัวดี พาหมูไปเนี่ย
ให้อยู่
บ่บางคนมันสีโชว์ลีลาถ้าเขามาเลี้ยงงัวแถวเนี่ยเห็นเขามาปุ๊บจะแลไปเห่าซื่อแล้วมันก็แล่นขึ้นมามันบ่ได้หยังมันเห่าซื่อ
อืม
นี่นี่นี่ตัวดีเนี่ย
งัวน้อยเขาก็มาล่ามมันงัวยายหนูเล็กนะ
พาหมูไป
อืม
เพิ่นพากันไปสองตัวก็ให้เด้เห็นบ่มาหาวันวันละพวกเพิ่นไปนะ
ไว้หลายตัวเท่าไหร่แห่งเก่งแล้ว
ง่วงน้อยก็สักโตเพิ่นตามก็เพิ่นนี่แหละง่วงน้อยกันสีแดงคือกัน
อยากเล่นเนี่ย
เท่ากับว่าเพื่อนแหละบัดนี้
เป็นยัง
ตลอดนั่นแหละแม่มันงับเอามันกวนกัน
อันก็คือบ่เต็มอันนี้นะ
มา
นะ
กิน
โอเคนะคะเราเจอกันใหม่ที่หน้าบ๊ายบาย
น่องไก่เหรอ